เครื่องบินวันสิ้นโลกของปูติน ป้องกันนิวเคลียร์บินเมื่อไหร่เตรียมตัว รัสเซียมีจริง เครื่องบินวันสิ้นโลกของปูติน ป้องกันนิวเคลียร์บินเมื่อไหร่เตรียมตัว เกิดกระแสความหวาดหวั่นในโลกออนไลน์เมื่อมีการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องบินพิเศษของวลาดิมีร์ปูตินประธานาธิบดีรัสเซียซึ่งได้รับการขนานนามว่าเครมลินบินได้ โดยมีการเตือนว่าหากพบเห็นเครื่องบินลำนี้บินอยู่บนท้องฟ้าอาจเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงสถานการณ์โลกที่เลวร้ายถึงขั้นวันสิ้นโลก รายงานข่าวจากเว็บไซต์แลดไบเบิลระบุว่าวลาดิมีร์ปูตินมีเครื่องบินวันสิ้นโลกเป็นของตัวเองซึ่งเปรียบเสมือนที่หลบภัยเคลื่อนที่ของผู้นำรัสเซียในการควบคุมประเทศหากเกิดเหตุการณ์ที่ทุกอย่างพังทลายลง โดยอ้างอิงจากคำกล่าวในภาพยนตร์ 28 Days Later ที่ว่ารัฐบาลยังคงมีอยู่เสมอพวกเขาซ่อนตัวอยู่ในบังเกอร์หรือเครื่องบิน เครื่องบินลำนี้จึงถูกมองว่าเป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ของปูตินในยามวิกฤต สถานการณ์โลกในปัจจุบันมีความตึงเครียดอย่างมากโดยเฉพาะจากการรุกรานยูเครนของรัสเซียซึ่งทำให้ทั่วโลกจับตาดูการกระทำของปูตินอย่างใกล้ชิด ในขณะที่หลายประเทศในยุโรปกำลังเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินและผู้เชี่ยวชาญเตือนให้ประชาชนเตรียมพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ร้ายแรงที่อาจเกิดขึ้น เครื่องบินวันสิ้นโลกของปูตินหรืออิลยูชินอิล80ได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อป้องกันการระเบิดนิวเคลียร์โดยไม่มีหน้าต่างยกเว้นในห้องนักบินและติดตั้งอุปกรณ์พิเศษสำหรับการบัญชาการและการสื่อสาร นอกจากนี้เครื่องบินลำนี้ยังมีระบบเติมน้ำมันกลางอากาศทำให้สามารถบินอยู่ในอากาศได้เป็นเวลานาน แม้ว่าสหรัฐก็มีเครื่องบินลักษณะคล้ายกันซึ่งใช้ในการขนส่งเจ้าหน้าที่รัฐบาลไปยังเหตุการณ์สำคัญแต่การพบเห็นเครมลินบินได้ของปูตินบนท้องฟ้า อาจเป็นเรื่องที่น่ากังวลกว่าเนื่องจากสถานการณ์ทางการเมืองระหว่างประเทศที่ตึงเครียดในปัจจุบัน เพิ่มเติมความพิเศษของอิลยูชินอิล80เป็นเครื่องบินบัญชาการทางอากาศของรัสเซียที่ออกแบบมาใช้ในกรณีเกิดสงครามนิวเคลียร์หรือภัยพิบัติร้ายแรงมีระบบป้องกันการแผ่รังสีและอุปกรณ์สื่อสารขั้นสูงเพื่อควบคุมกองทัพจากบนอากาศสามารถบินต่อเนื่องได้นานและทนทานต่อการโจมตีทางไซเบอร์และอิเล็กทรอนิกส์